สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับอะไร
กับร้านโรตีหวานเว่อร์
ถูกต้องแล
มาพบกันอีกแล้ว
้ว
โอ้โห มาถูกที่ถูกเวลาด้วยนะ เรามาพบกับร้านโรตีหวานเว่อร์อีกแล้ว ตอนนี้ร้านโรตีหวานเว่อร์ของเราตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลโพธาราม อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ใครอยากกินก็แวะมาได้นะครับ เมนูแรกของเราก็จะเป็น ข้าวโพดชีส
ไข่ เอ้า มันกำลังจะพูดไข่ข้าวโพดเลย
เมนูแรกของเราเป็นข้าวโพดชีส
เมนูที่สอง
เมนูที่สองเป็นไข่มะพร้าว ใส่ข้าวโพดลงไปก่อน แล้วตามด้วยชีส ทางร้านโรตีหวานเว่อร์ของเราอยากจะเปิดแฟรนไชส์
แฟรนไชส์คืออะไร
แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าเราต้องเริ่มต้นยังไง
แฟรนไชส์คืออะไร
แฟรนไชส์ก็คือสาขาที่ ลูกค้าสนใจเอาไปทำได้ เอาไปประกอบอาชีพได้ เอาไปขายได้สร้างต่อยอด เลี้ยงครอบครัวได้ทางร้านของเราก็อยากจะทำขึ้นมา อยากจะดูเสียงสนับสนุนว่ามีใครอยากจะได้แฟรนไชส์ร้านโรตีหวานเว่อร์ของเราหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้
ถ้าใครอยากได้กด1มาให้เราด้วย
ก็มีคน ติดต่อมาแล้วหนึ่งคน จะเอาหนูไปกิน
อันนี้ก็จะเป็นไข่มะพร้าว ดูเนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าวเป็นวุ้นใสๆเลย
มะพร้าวแล้วเราวันนี้มันจะอ่อน ขออนุญาตอ่อนนิดนึงนะคะ
อ่อนเปียอ่อนเปีย
ขออนุญาตอ่อนนิดนึงนะคะ อ่อนเกินกว่าเหตุ
เอ็นเกินกระหอง
ลูกค้าก็สั่งไว้แล้วก็ขึ้นไปเยี่ยมคนป่วยที่บนโรงพยาบาล
เสร็จแล้วก็
เราก็จะทำไว้ให้ลูกค้า แต่เรายังจะไม่ราดนม เพราะว่าถ้าราดไปแล้วมันนานแล้วมันจะทำให้นมแป้งของเรานะมัน อืด จะไม่ค่อยอร่อย
มันก็อร่อยแหละ แต่เราใส่ใจคุณภาพให้กับลูกค้า ลูกค้าจะได้กินของที่มัน เหมือนใหม่สดตลอด
และกินของที่มีคุณภาพ
ใช่จริงๆแล้ว
เพราะว่าร้านนี้เน้นคุณภาพ
ทำยังไงก็อร่อย
โอ้ ดูนี่ตอน ไข่มะพร้าวนี่ เนื้อมะพร้าวอ่อนๆเลย
เยิ้มๆ
น่ากินน่ากิน เวลาหั่นออกมานี่มันหอมเลยนะอ่ะดูนู่น ข้าวโพดชีส ข้างในก็จะมีชีสเยิ้มๆรสชาติ หวานมันหอมอร่อย ครบทุกรสครบทุกรสชาติ
กลับมาที่
นี่ไข่มะพร้าว ดึงยาวไป ดึงยาวไป วันนี้ก็สถานการณ์
เงียบเหงา
ก็จะดูเงียบๆหน่อย
ตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะคะ ทุกคนก็จะเตรียมเงินเอาไปไว้จับจ่ายเรื่องตรุษจีน ทางร้านเราก็เลยจะค่อนข้างที่จะแบบว่าสงบนิ่งนิดนึง
เพราะว่าตอนนี้
เราก็ต้องรับกับมันให้ได้นะคะ เพราะว่าเทศกาลนี้มันเป็นเทศกาลสำคัญที่ต้องไหว้บรรพบุรุษ
พ่ออยากเห็นแม่ใส่ชุดกี่เพ้า
แม่จะใส่ชุดกี่เพ้ามาขายโรตีนะคะ
แม่ชุดกี่เพ้า
นั่น นี่ เป็นไงเรื่องเลย เรื่องน่ากินเลย ถ้าร้านเราเปิดเป็นแฟรนไชส์จะมีใครสนใจไหม
นี่ดู ชีสข้าวโพด
ถ้ามีคนสนใจก็กด 1มาให้เราด้วย
ชัดๆ ให้ดูชีสข้าวโพดเต็มเหนียงออก
คอเคสอะ
อ๋อฮะอุ้ยเอาไหม
ดึงออก
วันนี้ตัง
แล้วก็เหลือธรรมดาอันนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทอดโรตีธรรมดาให้ดูว่าร้านเราเนี่ย โรตีธรรมดาของเราทั้งฟูทั้งนุ่ม น่ากินมาก
เราขออนุญาตทอดอันนี้นานนิดนึงเพราะว่าน้ำมะพร้าวของเรามันเป็นน้ำมะพร้าวที่เนื้อที่อ่อนมากๆ มันจะมีน้ำเยอะแล้วก็จะการที่จะทอดให้มันสุกแบบละมุนมันก็จะใช้เวลานิดนึง
เสียงเป็นไร
ใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อให้ลูกค้าได้กินของที่เฮ้ยกินมะพร้าวมันโชยขึ้นมาเตะจมูกเลยอ่ะ หอมมาก
ถ้ามีกล้องที่สามารถรับรสรับกลิ่นได้นะ เราจะอยากให้ทุกคนได้กลิ่นตอนนี้มะพร้าวกลิ่นมันหอมหวน
เหม็น
ได
ตลบอบอวน้ขึ้นมาเลยอะพอเราหั่นกรึบ
อะไร
นี่
ทุกคน
เป็นไง
ทุกคน
ข้างในนี่เป็นเนื้อมะพร้าวเลยนะ
กลิ่นมะพร้าวมันจะออกมาแบบหอมละมุนมากเพราะเราใช้มะพร้าวน้ำหอมแท้สดจากสวน
ได้
อือหือ
เราขูดแล้วเอามาเลยอ่ะ
ทุกคนกลิ่นน่ะกลิ่นน่ะทุกคน
ขูดเมื่อเช้าก็เอามาเลย
กลิ่นมันละมุน ใช่สดใหม่ทุกวันเฉาะทุกวัน
สดใหม่ๆแต่ตอนนี้นะ มะพร้าวแพงด้วยหน้านี้
ทุกคนกลิ่นมันตีขึ้นมา
มะพร้าวแพงมากลูกหนึ่ง40-50 บาท
นี่ขนาดใส่แมสนะคะกลิ่นมันยังทะลุแมสเข้าไปเลย เราไม่ได้โกหกนะคะเราพูดเรื่องจริงก็อาจจะมองว่าเอ๋เวอร์
มาเดี๋ยวทำโรตีธรรมดาให้ดู
เดี๋ยวลูกค้าเวอร์เวอร์พูดว่าไม่ใช่เวอร์เลยค่ะไม่ใช่ลองมาดู
ลองมาชิมครับลองมาชิมครับ คุณจะได้รู้ว่ามันคือของจริงมันคือทุกอย่างนี่มันคือของจริง
ว่าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรื่องจริงทั้งนั้นเลยค่ะ
ที่ทางร้านได้พูดมานี่มันคือ เรื่องจริงทั้งนั้น เดี๋ยว
เรื่องจริงไม่จบตาเลยจ้า
ทอดโรตีธรรมดาให้ดู ใครที่ตกงานอย่างมีอาชีพก็ทักมาหาเราได้นะครับ
อย่าชนโรตีเราหกนะคะ
เราอาจจะเปิดแฟรนไชส์ให้ท่านได้ไปประกอบอาชีพเพื่อต่อยอดสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ นี่ ยังไงโอ้
ฟูฟ่องเป็นยองใย
มันกรอบนุ่มเลยไม่มีเหนียว นุ่มนึบ
ถ้าเหนียวก็คงเป็นหนังพ่อค้าแล้วแหละ
เหนียวไม่มี ใช่
หนังพ่อค้า
โอ้
อายุแก่ ขึ้นทุกปี
นี่ โรยนมเลย หวานช่ำหวานช่ำ เป็นไงล่ะฟูเลยอ่ะฟูฟ่องเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ร้านโรตีหวานเวอร์ของเราด้วยนะครับร้านหวานเวอร์ของเราตั้งอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลโพธารามอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
อำเภอ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาชิมแวะมาอุดหนุน เราได้ โอเค